เมืองจีนสอนนะ เวลานอนเนี่ยปกติกายภาพบำบัดเนี่ยเขาให้ล้มตัวลงข้างอย่างนี้ไหม ลงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าอายุมากแล้วคุณไม่ได้ออกกำลังกายกระดูกกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงเวลาคุณล้มตัวลงนอนล้มแบบข้างๆเงี้ยปุ๊บเนี่ยกระดูกสันหลังมันจะเคลื่อน นะครับนี่เวลานอนปุ๊บเนี่ยเรานั่งบนเตียงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณทำนี้นะยกขาขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บมือมือจับหัวเข่าไว้ค่อยๆหย่อนลง อย่างนี้ นะครับเวลาลุกเหมือนกันมือจับหัวเข่าเอาขาดึงลุก นะครับถ้าอ้วนพุงมันค้ำทำไงขาผ่าคุณหนู นะอย่างนี้ นะ เวลาลุกก็เหมือนกัน ใช้ขาช่วย นะครับกระดูกสันหลังจะไม่เคลื่อน นะครับกระดูกสันหลังจะไม่เคลื่อนถ้ากระดูกสันหลังเคลื่อนเกิดอะไรขึ้น เส้นประสาทที่เข้าไปสั่งงานอวัยวะภายในมันออกมาจากข้อของกระดูกสันหลังทุกข้อเลยใช่ไหม นะครับถ้ามันเคลื่อนมันทับนิดเดียว คุณไม่รู้ตัวหรอกมันทำให้การสั่งงานของอวัยวะภายในแต่ละตัวเนี่ยนะที่มันโดนเนี่ย มันอาจจะทำงานไม่ปกติก็ได้ ถูกไหม นะมันอาจจะเป็นโรคที่อวัยวะนั้นๆก็ได้ เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าป้องกันคือเขาให้ทำอย่างนี้จริงๆนะของจีนเนี่ยนะ ทำนี้โอ้ ทีนี้เวลานอนเนี่ย เวลานอนเนี่ย นะครับคุณมักจะนอน พับขาบนนี้ใช่ไหม นอนนี้ขอลงข้างมั่งอะไรมั่งแล้วแต่ ใช่ไหมแต่หมอน ควรจะสูงเท่ากำปั้น นะหมอนสูงเท่ากำปั้นเนี่ยกระดูกสันหลังมันจะตรง ถ้าคุณนอนหมอนบางคนนอนหนุนหมอนสองชั้นอย่างเงี้ย บางคนก็อย่างงี้ใช่ไหมนอนหมอนเตี้ยไปหรือไม่มีหมอนอะไรเงี้ยหมอนที่ดีที่สุดควรจะสูงเท่ากำปั้นคุณสังเกตไหมหมอนแพงๆอ่ะ หมอนสุขภาพหมอนแพงๆมันสูงเท่านี้จริงๆกล้ามกระดูกสันหลังมันจะตรงถ้าหมอนสูงขนาดนี้กระดูกสันหลังจะตรง แล้วคุณจะไปไม่เป็นโรคคอตกหมอน เมื่อไหล่ติดสะบักจมจะไม่เป็น บางคนเนี่ยโอ้ยคนแก่เนาะ คุณบางคนโอ้นอนดูทีวีนอนหมอนสูงสองสองใบนอนดูทีวีนะ แล้วก็ไหล่ติด สะบักจมไปเงี้ยเดี๋ยวก็ปวดหลังปวดไหล่อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้านอนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะ นอนอย่างนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บ การสร้างเม็ดเลือดแดง นะครับเราจะเคาะตามแนว กระดูกขาท่อนบน นะครับกระดูกขาท่อนบนวิธีเคาะมันมีจุดให้เคาะอยู่สี่จุดจุดที่หนึ่งนะอยู่ตรงแก้มก้นตรงสะโพกเนี่ยกล้ามเนื้อตรงเนี้ยไม่จุดที่หนึ่งไม่โดนกระดูกนะ อยู่ตรงแก้มก้นตรงข้างสะโพกจุดที่สองระหว่างจุดที่หนึ่งกับหัวเข่าจะอยู่ตรงกลาง นะครับตรงเนี้ยเคาะบนกระดูกเลยนะกระดูกขาท่อนบนเลยบนกระดูกเลยนะยิ่งถ้าเคาะขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นอย่างนี้ได้ยิ่งดี นะครับแต่เจ็บหน่อย นะครับใหม่ๆเคาะจะเจ็บ จุดที่สองอยู่ตรงนี้จุดที่สามระหว่างจุดที่สองกับหัวเข่าอยู่ตรงกลางอีกเหมือนกัน นะครับจุดที่สี่อยู่ข้างหัวเข่าเลย วิธีเคาะ เรากำมือนะครับกำมืออย่างนี้ใช้ด้านนิ้วโป้งเนี่ยเป็นตัวเคาะวิธีเคาะคือจุดที่หนึ่งสองที จุดที่สองหนึ่งทีจุดที่สามหนึ่งทีจุดที่สี่สองที สามหนึ่งทีสองหนึ่งที สองหนึ่งสองทีนะ เคาะอย่างนี้ ไปกลับอย่างเงี้ยห้าสิบรอบ คุ้มครับผมบอกได้เลยว่าคุ้ม นะไปกลับไม่ห้าสิบรอบผมไปไหนผมผมคล้องผมทุกวัน